สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ ตอนนี้มาเลาะบ้านป้าก้อยจ้ะ <laughs> หาผัก หาผัก ที่จะมาหาฟันสิงโต ไปเฮ็ดอันนี้จ้ะพี่น้อง เอาไปลวก ฟันสิงโตไปลวกก่อนจ้า กระป๋องที่อยู่ไสล่ะ หากระป๋องบ่เจอ นี่ สวยๆ เลยจ้ะ อ่อนๆ ค่ะพี่น้อง ขุดเอาแต่อยู่นี่แหละเนาะ ผักป่า ธรรมชาติ เอ้า เดี๋ยวกระป๋องก่อนจ้ะ ตำน้ำพริกเห็ดมันปูจ้ะ ได้มาหากินเก็บผักเนาะ สวยๆ สวยๆ แสงแดดส่องพี่น้อง แมงภู่ แดดดี แมงภู่ก็มาแล้วจ้ะ มันอย่ามาต่อฉันนะ พอแล้วจ้ะพี่น้อง เราจะไปตำน้ำพริกแล้วจ้ะ อันนี้จะไปล้างแล้วก็ลวกทำความสะอาดดีๆ นะจ๊ะ จ้ะ หลังจากที่ไปเก็บผักมาค่ะ เราจะมาตำน้ำพริกกันนะคะ พริกเห็ดจ้ะพี่น้อง เห็ดมันปูนะคะ ตีก็ได้ตำพริกแห้งนะคะ กับหอมแดงนะจ๊ะเนาะ ตำให้ละเอียดนะคะ เราก็จะเอาเห็ดที่ต้มเสร็จเรียบร้อยนะคะ มาโขลกเนาะ โขลกละเอียดแล้วนะคะ ตีก็จะเอาเนื้อปลามาแกะใส่เนาะจ้ะ นี่ค่ะ แกะใส่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ เราโขลกให้ละเอียดอีกรอบนึงค่ะ แล้วจากนั้นเราจะมาปรุงนะคะ ด้วยบักนาวเนาะจ้ะ บีบมะนาวลงไปนะคะ แล้วก็ยายชูตีใส่ไปเรียบร้อยนะจ๊ะ แล้วก็ตีก็ใส่น้ำปลาร้าต้มสุกไปเรียบร้อยนะจ๊ะ รวมทั้งน้ำปลาเนาะจ๊ะ โขลกให้เข้ากัน ชิมรสตามชอบนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวราคาอาหารเฮาตำน้ำพริกเห็ดมันปูนะจ๊ะนี่ ผักที่เก็บมานะคะ อันนี้ใบบัวบกด้วยจ้ะ บัวบกฝรั่งแล้วก็กระเทียมป่าอันนี้โอ้ยลวกโดนผดพี่น้องมันอ่อนนะคะตีน่าจะลวกแล้วเอาขึ้นเลยเนาะ ผัดปลาก้อย ปลาทอดจ้ะ เขาก็มีข้าวเหนียวที่หุงมาเองจ้ะ จ้ะบรรยากาศมานี่นะคะ ดีดีค่ะพี่น้อง แดดฮ้อนมาเป็นอาทิตย์แล้วจ้ะ คนค่ะ ทะเลมีลมจักหน่อยค่ะ บนเขาก็หิมะเริ่มไปแล้วพี่น้อง นะคะเขา ก็บ่มีหิมะแล้วเนาะ ตรงนี้มันไม่มีเห็ดมาเร็วเดี๋ยวป่านี่
ไหนล่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยป่าเนี่ย มันน่าจะมีได้ล่ะ ปะกินข้าวกันค่ะพี่น้อง
แต่ที่ป้ารู้ว่ามันมี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อจ้ะกล่องกับสิไก่แน่ <laughs> กับไงหลังกล่องกับสิไก่แน่ค่ะ เพราะว่า มันบ่ได้มุมนะจ๊ะ
หนูก็เอานิ่ม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเขานี่ได้เราซูมเข้าได้ หนูซูมขยับเข้ามาได้จ้ะ
นะ
เนี่ยยังไม่ปิ๊กเหรอ
นี่ค่ะมากินข้าวกันเพื่อนๆ
กินข้าวจ้า สวัสดีค่ะ
มากินข้าวกันจ้า แขกผู้มีเกียรติมาเยี่ยมเยือน
แขกก็มีเกือบ
<laughs> นี่ค่ะดูอาหารเขาสักหน่อยนะคะ
โอ้โห แซ่บแห้ง
กระติบข้าวเหนียวด้วยมีข้าวเหนียวด้วย
ติดข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนึ่ง
น้ำพริกเห็ดค่ะแล้วก็ปลาทอด
เห็นพี่เห็นมันปูค่ะ
อภินันทนาการจากสามีน้องตรีนะคะเขาเอามาจากเรือค่ะ
ใช่ค่ะอันนี
ทอด้สนังหนึ่งกระเจิงไหม้กรอบเลยอ่ะ
ปลา อันนี้ปลา อะไรปลาซิ่ง ไว้ก่อนเดี๋ยวมันแห้ง ลวกผักก็ ป้าเคยกินกระเทียมป่าไหม
นะ
ชิมดูสิกระเทียมป่า มาได้จากที่เขาค่ะ
กระเทียมป่าเหรอ
กระเทียมป่าเคยกินไหม
กระเทียมป่ายังจริงอันนี้เหรอ
ชิมใช่ชิมดู
อันนี้จะไปเก็บจากไหนอะ
เอาอยู่หน้าบ้านหนูไง
จริงอะเอามาปลูกอะนะ
จ้ะ หนูซื้อมานั่นน่ะตั้ง 89 คนตอนนี้มันขยาย
นะ ป้าจะไปลงทุนเนาะ
เมื่อก่อนมันหากระเทียมป่าไม่เจอ ยังไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนไง
นี่ค่ะ
ทีนี้รู้แล้วก็ จัดเต็มอัน
น้ำพริกค่ะน้ำพริกน้ำพริก
นี้อะไรนะ
น้องตีกินข้าวเหนียวป้ากินข้าวเจ้าก่อนนะเดี๋ยวข้าวเหนียวค่อยตามไปทีหลัง
พันสิงโต พันสิงโตจ้ะ ส่วนเลยแซ่บ <laughs> ก็จะได้กินหันหน้าหันหลัง
อืม อืม
มีหลายกล่อง
ชอบ หลายหลาย
เข้ามากกับน้ำพริกป้า
แต่ผักหวานไปนิดนึง
เข้ามากับน้ำพริก
เข้ามากเลยเหรอ
มันจะ ซับ อันนี้ค่ะ ผักใบบัวบก อันนี้ใบบัวบกที่ตีเก็บมาจ้ะ
อันนี้ฟันสิงโตค่ะน้องตรี จัดมานะคะฟันสิงโตรอบๆบ้านป้าเนี่ยนะคะ
ใช่
น้องตรีมาจัดตรงสนามหญ้าบ้านป้าก้อยนะคะ
เก็บไปแถวนี้แหละ
<laughs> เก็บมาแถวเนี้ยเนาะ
แต่ว่าก็เราลวกแล้วเนาะ
มันจะไปสกปรกตรงไหนล่ะ
อืม มันไม่มีหมาเนาะ
หมาก็ไม่มีแมวก็ไม่มีบ้านนี้ปลอดสุนัขปลอดสัตว์ค่ะ
อืม อืมชอบ ผักน้องมันจะมีรสชาติเหมือนผักใบบัวบกไปข้าวเลยจ้ะ แต่มันจะกรอบกว่า อืม เจ้าเห็ดหนูสุดยอดเลย หนูชอบแบบนี้นะ
อืม
ไปแกงหนูก็ชอบค่ะ ผักหนอกกับเนาะใบบัวบก
ไหนอ่ะไปมาบอกอ่ะนึกกินเป็นไง
กินเลย
บอกว่า
เขาบอกว่าให้เก็บตอนที่มันยัง
นี่เหรอ งามงามเนาะ
ใช่ ตอนที่มันยังดอกมันยังไม่
ไปมาบอกบ้านนี้
ออก
มันยังไม่เป็นเครือ
ใช่ยังไม่เป็นเครือ มันเป็น
ต้องตีก็ไปจัดซะก่อนเลย
ถ้ากินคำอย่างนี้
แหมวันนี้เป็นอากาศดีมากเลยป้าไม่ต้องใส่แจ็คเก็ตออกมาปกตินะ ไม่อยากออกนอกบ้านอ่ะ
ก็ให้กินขนาดนี้นะป้าถ้ามันออกดอกเหลืองๆห้ามกินนะ
เหรอ ถ้าดอกออกเหลืองไม่ให้กินเหรอ
มันจะมีมันเหมือนมันหลั่งสารอ่ะ
เหรอ
อืม
อร่อยนะ
อืม ให้กินดอกที่มันอ่อนๆแบบเนี้ย
อร่อยอ่ะ
อืมอร่อย
ปลาสักหน่อยเด้
อืม
มาตั้งไกลกันนะ
กินข้าวใส่หมวกจ้ะ
ป้าก็ไม่ได้เอา ซ่อม
แล้วก็ซ่อมปลาก็อ่อน ก็ฝากบักก็หนูพ่อไปให้เจ้าอยู่ แล้วให้มันติดค่อยไปเอา
อืม
เอามาปลูกแถวๆเนี่ยหลังบ้านเจ้าเนี่ยตรงเนี้ยตรงร่มหน้าบ้านเนี่ยตรงเนี้ย
อืม
มันชอบร่มหน่อยนึง
เหรอกระเทียมป่านะนะ
อืมใช่มันไม่ชอบแดดจัดๆเพราะว่าแดดจัดมันจะทำให้ มันไหม้ มันชอบแบบ ตรงนั้นแหละ
ป้าเห็นผักบุ้งแตกหน่อนะ
เหรอ
หน่อยๆแล้วตรงโค้งนั่นน่ะ
อืม
เดี๋ยวมาดูกัน
มาค่ะคลิปนี้ตีขอตัวไปค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะ
นะคะ ดอกไม้ เริ่มบานแล้วพี่น้องตอนนี้คนกำลังจะแพ้เกสรอันนี้ค่ะ ดอกเหลืองๆนี่ ไอจาม คันจมูกนะคะ
ใหญ่สวยๆโอ้
อ๋อดอกสีแดงๆบ่
งามงาม
ค่ะ
แล้วอยากขโมยเลย
ป้าก้อยบอกว่า <laughs> จะไปเก็บอันนี้อะไรนะ ไปเก็บอะไรนะ
เนี่ยแถวๆเนี้ยโอ้โห
ไปยังล่ะ
สตรอเบอรี่เยอะเลย
เออใช่ใช่แต่มันข้างทาง
แถวข้างทางเนี่ยแล้วลูกใหญ่ด้วยนะ
อืม
แล้วชันแล้วก็เก็บยากมาก
เป็นดอกไม้ ดอกไม้สีเหลืองนี่จ้ะ ไป
ใครวะ
ใครไม่รู้ยิ้มแฉ่งแล้ว
ยิ้มเหมือนดูหน้าใช่ไหม นึกว่าสามีแอบกลับบ้าน
เดี๋ยวพี่แมว พี่แมว ไฮไปเก็บผัก ไปเก็บผัก
เก็บผักบุ้ง
แต่หัวเราะชื่อหนู
เฮ้ย มาจากสีเกตมาจากสีเกต
เดี๋ยวหัวเราะผ้าถุงหนู
มาจากสีเกต
มาจากบ้านพี่ นี่
ข้างบ้านเนี่ย
มากินข้าวบ้านพี่บ้านป้าก้อย
ไปกินข้าวที่บ้านนะ
หนูก็เลยมา
ฮะ ผักบุ้ง บำรุงสายตา
ผักบุ้งส้มผักบุ้งส้ม โอเคไปละด้า นี่ค่ะดอกไม้สีเหลืองนี่เนาะ ดอกแรกของปี อันนี้กินได้นะปะ
ได้เหรอ
ใช่เอาไปชุบ
คิดอะไร
แป้ง
มันจะขมบ่
บะขม มันไม่ขม
แต่รู้ว่ามันเป็นน้ำชาไงทำน้ำชา
ชาก็ได้กินสดก็ได้กินเป็นสลัดก็ได้ เขาบอก
ไม่ได้
ใช่ บ้านนี้ก็ไม่มีคนอยู่ใช่ไหม บ้านล่างค่ะถ้าเป็นบ้านเรานะป้าเนาะ
เนี่ยดูดอกไม้ใช่ไหมขโมยได้ไหม
ได้ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยเนาะให้คนอยู่เนาะมันไม่มีใครอยู่ให้คนอยู่จะได้บุญ
โอ้เขาบอกมีผีในบ้านหลังเนี้ย
เหรอ
เห็นเด็กว่ากันนะ
ไม่มีผี
เนี่ยป้าก็ไปเก็บไอ้สตรอเบอรี่ปีแรกที่มาน่ะ ไปเก็บสตรอเบอรี่ตรงนั้นน่ะ
ไม่มีผีด้วยเหรอจ๊ะ
เยอะมากเลยแล้วที่ก็ชันเลยนะ ที่ก็ชันชันแล้วก็รกรก
ไม่ใช่โดนป้าก้อยโกหกแล้วนั่นนี่ ป้าก้อยว่า
แถวเนี้ยโอ้โห
หนูไปปีน
ราสเบอร์รี่เยอะมาก
หนูอันนี้หนูไปปีนมาทางกลับบ้านหนูนั่นเนี่ย
ไหนได้เหรอ
ทางเขาบ้านหนู
เนี่ยราสเบอร์รี่เยอะมากเลย
นี่ค่ะปกติ
เนี่ยปีแรกป้ามาเก็บตรงนี้นะมันเยอะมาก
หนูก็ ตอนนั้นหนูก็มาลงอันนี้เขาตรงนี้แหละ ลงเขาออกจากเก็บเห็ดลงมาตรงนี้
ทางกลับบ้านหนูเหรอ
ใช่
มันเป็นทางเหรอป้าเห็นมันไม่ได้ทางนะ
นี่เดินลงไปตรงนี้เลยนี่ใช่
นะ
ตรงลงไปเลย ไปถึงข้างหลังบ้านเนาะ
เนี่ยแถวๆนี้เนี่ยป้าเห็นมันตะมุตะมิแล้วนะ หรือป้าตาถ้าไม่ขึ้นตาก็ถั่วแล้วนะ
เต่า
เดินเหนื่อย
ไม่ใช่ดูผักอันนี้เหรอดอกอันนี้ไม่ใช่เหรอ ดอกอะไรนะดอกหางม้าน่ะ
จ้ะ
โอ้
บอกสงสัยว่า
ย นี่ไงนี่ตะมุมันยังไม่ใหญ่เลย
มันแตกแล้วใช่ไหม
แตกแล้วประมาณ2 อาทิตย์ คิดว่า โอ้ยโดนป้าก้อยหลอกมาแล้ว ป้าก้อยบอกว่ามันกำลังขึ้นวะสันวะ อยู่ไหนวะเนี่ย ต้นอันนี้ละมั้งเจ้าเห็นเนี่ยต้นอะไรนะ
อืม
หนอนๆน้อยๆเนี่ย
สวยนะ
ไปดูตรงนั้นก่อนปะ
ตรงนี้ไม่ขึ้นตรงนู้นมันจะขึ้นหรือ
เอาอาจจะขึ้นก่อน เมื่อเช้าเนี่ยก็เดินมา
อ้าวก็ติดข้าวเหนียวเจ้าเหรอ
นี่ไงนี่ถุง ดูตรงนี้ก่อน มันจะต้นบำบูนะเนี่ย แฟนหนูก็บอกว่า เธอเห็นมันขึ้นหรือยังวะ มันน่าจะขึ้นเนาะ เมียต้นมันจ้ะพี่น้องเอ้ย น้องยังไม่ขึ้นเลย ปรากฏว่าป้ามาเห็นมันขึ้นต้นนอกต้นแน่มาสันวะ แต่ว่าฝั่งทะเลอาจจะขึ้นแล้วแหละ หนูว่านะ
ป้ามาถ่ายตรงตีเก็บด้วย
<laughs> ถ่ายหนูเก็บแล้วก็ถ่ายตัวเองเก็บ
อืม
มันเหี่ยวไหม แดดมันจัดเนาะ
ก็แดดมันจัดอะเดี๋ยวมันก็พอไปโดนน้ำมันก็จะเด้งขึ้นเลย
เออใช่ใช่
เนี่ยหลังบ้านนะป้าเคยไปดูแล้วไม่เห็นมีเห็ดเลย
เออหนูไปประจำ ไม่มีได้ไงหนูได้มาทุกปี
กลัวก็กลัวด้วยล่ะ
กลัวแต่มันมืดมืดมืดเนาะ
ไป ขี่จักรยานไปร้านค้ามานะ
อืม
ก็ไปจอดไว้มุมนี้แหละก็เดินเข้าไป ตอนนั้นยังไม่รู้จักน้องตี
<laughs> ใช่ มาเพิ่งมารู้จักกัน กี่เดือนเองวะป่ะ
อืม
เรารู้จักกันกี่เดือน
แล้วเจ้าบอกว่าเจ้าจะไปดูเห็ดหมูหนูไม่เห็นไปเหรอ
ลืม
ของบ้านป้าเหรอ
ใช่ เนอะ
ไม่ใช่เหรอน้องตี
ไม่รู้มองเฉยๆมองไปเฉยๆหนูจะไปรวมกันกับผักอย่างอื่นด้วยนะเนี่ย
ตาดีนะเจ้าเนี่ย
มันหอมเนาะ
อืมหอมดี
ทำไมตั้งชื่อให้มันผักชีล้อมเนาะ
แล้วใครว่าเป็นคนตั้งเนี่ย
ไม่รู้เขาพาเรียกก็เรียกของเขาแล้ว
ข้างบนบ้านป้าน่าจะมีอยู่นะอย่างเงี้ย มีไหม
บ่เห็นได้ล่ะ
แต่ไม่รู้จักมันอ่ะ
ไม่เห็นหนูเดินไปเมื่อกี้ไม่เห็น
เห็นนะ แล้วตรงบ้านป้านะเห็ดมันอะไรมันขึ้นเยอะเลยแบบช่วงที่ฝนตกอ่ะ
อ๋อเห็นมันเห็ดถั่วนั่นบ่
บอไม่ใช่เห็ดถั่วนะมันเป็นเห็ดอะไรมันขึ้นขาวเต็มไปหมดเลย
โอ้ย วิวสวยมากเลย นั่งอยู่นี่สักพักหนึ่ง
อืมเอาที่สบายใจ
มันวิวสวยไง
นี่ไงไอ้นี่มันแตกดอกมันแตกยอดนั่นคือไอ้เนี่ยที่ว่าดอกแดงๆจำได้ไหม
ดอกอีหยังวะ
เนี่ย
อ๋อดอกที่มันลูกแดงๆนั่นบ่
อืม
อ๋อดอกที่มันลูกเป็นพวงๆนะ
อืม
เออใช่ นั่งไปนั่งมาแบบบอกว่ากิ่งไม้ร่วงใส่หัวด้วยนะ เห็นข่าวไหม
บอไม่ร่วงหรอก ป้าว่าจะกิ้งลงไป
เห็นข่าวไหมปะกลับบ้านกันดีกว่าพอแล้วได้ อมนึงแล้วจ้ะ อุ้ย เลิกก่อน ไปค่ะพี่น้อง กลับบ้านแล้วจ้าสวัสดีด้วยค่ะเด้อ
อุ้ยนี่ไง
น้องก้อยทำอะไร น้องก้อยขโมย ดอกไม้ป่า
นี่ค่ะดอกสีม่วงเหรอ
จ้า
ชอบขนาดเลย
นี่ไงอันนี้ก็สีม่วงนี่
จะไปปลูกตรงไอ้นั่น
นี่ตรงนี้ก็สีม่วงปะ
แล้วเจ้ารู้อ่ะ
โอ้ยเขาก็หูแล้วเนาะ เขาเห็นเพื่อนมันไหม เออนั่นแหละหนูเห็นเพื่อนมันอยู่เดี๋ยวจะบอก อย่าไปรวมกันกับไอ้นี่เดี๋ยวล่ะเดี๋ยวมันจะไปกินลูกหัวมันเนี่ยอันนี้ก็สีม่วงก็จะเอาไหม
มาจากไหนคะ
นี่นี่นี่
ไหน
อันนี้ก็มีอยู่นี่ไม่เห็นอยู่
ไหนวะ
ตรงนี้ตรงนั้นแหละ
ไหนสีม่วง
นั่นแหละ
เนี่ยเหรอ
เออ ละก้อย เอาดอกไม้ ขุดลงลึกๆมันหัวฝังอยู่ ดอกไม้สีเอ้าหัวค่ะ
โอ้ยเห็นไม่ได้หรอก
ดอกไม้สีม่วง ขุดกว้างๆเลยป่ะกว้างๆ